พริกล้อค่ะ คิดอยากกินแกงหน่อไม้ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะกับช่องโอ๋เอ๋ พาแซ่บ Channel นะคะมื้อนี้โอ๋เอ๋ได้แกงหน่อไม้ค่ะพี่น้องฮ้อนๆเลยค่ะ กับแจ่วปลาแดกค่ะ แจ่วปลาแดกเฮ็ดเองค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวติ๊บใหญ่ๆคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง มามาค่ะแซ่บๆนำโอ๋เอ๋โลดค่ะมื้อนี้ รอแล้วก็กินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลม ยังฮ้อนๆ อืม พริกล้อค่ะ เบ้อ อู้ส่วงขนาด แกงใส่อั่น ผักขา ผักผักอย่างเงี้ย ใบผักอีตู่ หอมใส่กัน คิดอยากกินแกงหน่อไม้ เนี่ย อืม โอ้ยแซ่บคักพี่น้อง โอ้ย โอ้ยใส่บักพริกล้อไป ส่วง เผ็ด อืม เริ่มต่อ โอ้ย แซ่บคัก บักอื้อค่ะตัวเนี้ย แกงใส่บักอื้อนำ ใส่เห็ดนำ แซ่บเข้ากันคักค่ะ อื้อหือ ดูมันดำ โอ้ย ใส่บักพริกดอเข้าไปเด้อพี่น้อง เฮ้ย จวดคัก ไล่ซอยเนี่ยค่ะแมงวัน <laughs> โอ้ยก็พยายามไล่อยู่ค่ะเด้อเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าบ่ไล่เนาะ ลางคนว่าโอ้ยกินแม่น้ำก็ไล่แมงวันซอยไปเนาะ <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆโอ้ยก็พยายามไล่อยู่บ่อยากให้มันมาตอม แต่ว่ามันก็หลายเหลือเกิน <laughs> มื้อนี้ลมแรงค่ะพี่น้อง แกงเองค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดวิธีให้เบิ่งเลยฟ้าว เอ้ยฟ้าวมันเฮ็ดอิหยังเนี่ยแต่ละมื้อ อื้อหือ อู้แซ่บคักค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของ โอ๋เอ๋ พาแซ่บ Channel นะคะมื้อนี้ก็หนีจากก่อนค่ะแมงวันหลายแรง อันเซากินก่อนค่ะพี่น้องแมงวันหลายคักค่ะเนาะเดี๋ยวอั่น พี่ๆเพิ่นสิไล่พากันไล่บ่ไหวเนาะค่ะเนาะ เออโอ๋เอ๋ก็กินได้ส่ำนี้ล่ะค่ะเดี๋ยวสิไปกินต่ออยู่หลังคลิปเนาะค่ะเนาะ อ่าถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของ โอ๋เอ๋ พาแซ่บ Channel นะคะมื้อนี้โอ๋เอ๋ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ